B minor A E D ข้าเข้ามาต่อหน้าพระองค์ และข้าก็รู้ว่าเป็นเช่นไร ในทุกวันชีวิตวุ่นวาย พระวิญญาณช่วยคู่ใจข้าใหม่ กองขึ้นแล้ว แต่พระพยายามข้าไม่ดีพอ แต่พระองค์ยังเคียงข้างข้าไป ทรงเตือนข้าว่าเป็นลูกของพระเจ้า ไม่ว่าสิ่งใดที่ข้าเคยทำ ข้าได้พบความหวังในรักพระองค์ พระเมตตา F sharp minor ยกโทษความบาปของข้า D E รักยิ่งใหญ่เกินสุดปลายฟ้า อ๋อ B B minor เกินกว่าบาปทั้งสิ้น E และในความดี นำเราให้กลับใจใหม่ E สู่พระทัยพระเจ้า พระที่พระเจ้า Intro ทุกๆคน เข้าใจว่าไม่มีทาง ความรอดนั้นมาถึงคนบาป แต่พระเจ้าเรียกคนที่หลงหายไป สุดที่รักของเราต้อนรับกลับมา โอ้ พระเมตตา อยู่ที่ความบาปของข้า รักยิ่งใหญ่เกินสุดปลายฟ้า เกินกว่าบาปทั้งสิ้น และในความดี นำเราให้กลับใจ ใหม่ สุดพระทัยพระเจ้า พระทัยพระเจ้า โซโล่นะ เอาโซโล่ไหม D E F sharp แล้วก็ A ครับ ใช่ครับ พระทัยพระเจ้าที่ข้าต้องการ รอบสุดท้ายแล้ว เคยยอมทั้งสิ้นแด่พระเยซู หมดชีวิตนี้แด่พระองค์ ข้าจะรักพระองค์และวางใจ ทุกๆวันในพระสิริ เคยยอมทั้งสิ้นแด่พระเยซู หมดชีวิตนี้แด่พระองค์ ข้าจะรักพระองค์และวางใจ ทุกๆวันในพระสิริ พระเมตตา ยกโทษความบาปของข้า รักยิ่งใหญ่เกินสุดปลายฟ้า เกินกว่าบาปทั้งสิ้น และในความดี นำเราให้กลับใจใหม่ สู่พระทัยพระเจ้า พระทัยพระเจ้า ที่ข้าต้องการ มันมันขึ้นนอกขึ้นอีกรอบไหม
มันขึ้นอีก ไม่ใช่ มัน
ไปอีกรอบไหม
ไปอีกรอบ แล้ว bridge พี่เกากี่รอบอ่ะ
พระทัยพระเจ้า พระเมตตา ยกโทษความบาปของข้า รักยิ่งใหญ่เกินสุดปลายฟ้า เกินกว่าบาปทั้งสิ้น และในความดี นำเราให้กลับใจ ใหม่ สู่พระทัยพระเจ้า พระทัยพระเจ้า ที่ข้าต้องการ
bridge พี่เอากี่รอบครับ
บิด
มันมีแค่มันมันสามใช่
Bridge สามใช่
บิด
นะครับ
Bridge สาม อ๋อตะกี้ bridge มันแค่สองแต่ bridge มันต้องเป็นสาม
ขอชีวิตข้าแด่พระเยซู
เป็น bridge สามโซโล่แล้วก็คอรัสสามเอ้ยคอรัสสองเนาะ
อ๋อบิด อ๋อใช่เออ ครับ
แล้วก็เพลงเพลงที่สองเมื่อกี้ก็คือเอ่อ verse สามเสร็จปุ๊บวนมาคอรัสแล้วก็ verse สามจบเหรอพี่เอ็ม ยังไงมันต้องจบ verse สามอะเพราะมันเป็นนิรันดร์อะ
ต้องจบเปิดสาม
ค่ะ มันสั้นไปไหมหรือว่าเราจะจบเลย มันจะเป็น verse หนึ่งเอ่อ verse verse หนึ่งคอรัส verse สองคอรัส verse สาม
แล้วก็บิด
ไม่มี bridge ค่ะ เพลงที่สองไม่มี bridge
อ๋อเพลงที่สองโอเค เพลงที่สอง
แต่ถ้าจะวนไปคอรัสต้องร้อง verse สามอีกรอบหนึ่ง
อืม verse สามอีก verse สามอีกรอบหนึ่ง
อ๋องั้นก็เป็นคอรัสแล้วก็ verse สามอีกรอบหนึ่ง
โอ้มาแล้ว
Welcome
ว้าวสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ
เอ้ย โอ้เป็นไงบ้างเนี่ย ไม่ปีแล้ว ปีแล้ว ทำไมนานจังอะ พี่รู้สึกมันนานมากเลย ไปอะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับมาเลย
ขายเอฟเฟกต์ไปแล้วอะ
อันนี้ตัวเก่าเหรอพี่
ตัวเก่าก็เสียงดีนะเนาะ แต่ตอนนี้ อ๋อนี่นี่ โอเคเดี๋ยวพี่พี่เอาใหม่
สบายดี พี่เป็นไงบ้างสบายดีไหม
พี่โอ๊คชอบอ่ะ คีเอ พี่นึกว่าโอ๊คขายเวนเดอร์ไปแล้ว
โอ้ย ขายไม่ได้หรอก
เออ ก็จะได้เอฟเฟกต์ มีสาย
อันนี้คือกลับมาแบบแป๊บเดียวหรือว่ากลับมากลับมาเลยอ๋อ
มาไหมไหมอ๋ออยู่ด้วยนั่น
เออ หมดเลย นั่นน่ะดิแม่ เฮ้ยแรงมาก โทรศัพท์แบตหมดอยู่ไหนนะ
ครับผม
สแกนเลย
ค่ะ ทีนี้รวดเดียวเลยสามเพลง โอ้เคยเล่นทุกเพลงแล้วอ้อยกเว้นเพลงแรกเนาะ
เป็นเพลงที่สองเคยเล่นแล้ว
When Anything เคยเล่นแล้ว
ไม่แต่
เพลงที่สามเพลงโปรด
อันนี้รีบรีบไปไหนครับ
<laughs> โอเค
ต้องกลับอุดรเลย
โลกลับอุดรเลยอะ <laughs> ไปดู channel
คิดว่าแล้วพี่พี่คงไม่ขาย Fender ตัวนี้หรอก
ไม่ขาย ขายแบบตัวปวดแล้วตอนนี้
ท่าน
แล้วเบสตัวนี้เหรอที่เอามา
ตอนนี้ก็ตัวนี้แหละตัวนี้ลุยงานเป็นหลัก แต่ว่าเพิ่งซื้อมา ซื้อใหม่เพิ่งซื้อมา กลางปี ซื้อตั้งแต่ปี เอ
สี่
ถ้าจะเอาเสียงอะไรเพิ่มบอก
เรามีเวลาห้านาทีฮะ
เวลาห้านาที
เราจะซ้อมสามรวดเดียวจบ
อ่ะ
ห้านาที
อ่ะ
ห้านาทีมันเป็นไปได้ไหม <laughs> เป็นไปไม่ได้เพราะเพลงหนึ่งก็จะห้านาทีแล้วอ่ะ
เอาครึ่งเพลง
F sharp minor E
เป็นเป็นเป็นไปได้เป็น ไปไม่
D A
เป็นไปไม่ได้
ได้หรอก เป็นเป็นเป็นไปบ่ได้
F sharp minor E D A
F sharp minor
E
E
E D A เดี๋ยวนะแล้วก็ B minor A E D เออกีตาร์พี่มันดังในหูโอ๊กเยอะเกินไปหรือเปล่าโอเค M I M monitor หนึ่งเอากีตาร์ของของพี่จะเป็นอะคูสติกกีตาร์ช่องของพี่ครับแล้วก็ของโอ๊กจะเป็นกีตาร์ lead เอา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 ของโอ๊กขึ้นพอไหม
ลองลองโซโล่สักหน่อยโซโล่ลองโซโล่ไม่จะฟังดูว่า
มันจะมันจะอย่างนี้ใช่ปะ
ลองโซโล่เลย
แต่ว่าทำไมมันจอมัน
โอ้โอ้ไอ้มันจะเป็น A มันจะเป็น A minor แล้วก็ C ตื้อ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 โอเค
มันวื้อมันวื้อตรงนี้แดง
เออมันถึง
มันอึ่งเยอะ
อ่ะจอมีแค่นั้น
ได้ครับได้ครับเมื่อกี้มันวื้อเมื่อกี้
มันดังเกินไป
ใช่ครับโอเค
มาลองดู
อ่ะเพลงแรกนะครับ
เดี๋ยวแบมลองฟัง
let's go ไป และพระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงทั้งชีวิตข้าพระองค์ได้กลายเป็นคนที่สุขสร้างใหม่ข้าจึงยกมือสูงและสรรเสริญพระองค์ ชีวิตข้าไม่เหมือนเดิมตั้งแต่ทรงเข้ามาพระองค์ได้เปลี่ยนทุกสิ่งในชีวิตของข้าเพราะความรักของพระองค์มีเพียงพอต่อข้า ความยิ่งใหญ่พระองค์ฤทธิ์อำนาจพระองค์ทรงสำแดงให้เราเห็นผ่านโลกที่งดงามเพราะทุกสรรพสิ่งพระองค์ได้ทรงสร้างที่พระหัตถ์ทรงไม่มีสิ่งใดจะเปรียบปราน ทรงไม่มีสิ่งใดจะเปรียบได้ โว้โอ้ โว้โอ้ พระนามทรงยิ่งใหญ่โว้โอ้ โว้โอ้ พระนามทรงยิ่งใหญ่ชีวิตข้าไม่เหมือนเดิมตั้งแต่ทรงเข้ามาพระองค์ได้เป็นทุกสิ่งในชีวิตของข้าเพราะความรักของพระองค์มีเพียงพอต่อข้า ความยิ่งใหญ่พระองค์ฤทธิ์อำนาจพระองค์ทรงสำแดงให้เราเห็นผ่านโลกที่งดงามเพราะทุกสรรพสิ่งพระองค์ได้ทรงสร้างที่พระหัตถ์ทรงไม่มีสิ่งใดจะเปรียบปาน ทรงไม่มีสิ่งใดจะเปรียบได้ โว้โอ้ โว้โอ้ พระนามทรงยิ่งใหญ่โว้โอ้ โว้โอ้ พระนามทรงยิ่งใหญ่ To God be your glory for the thing He's done. To God be your glory for the thing He's done. To God be your glory for the thing He's done. To God be the glory for the thing He's done. ความยิ่งใหญ่พระองค์ฤทธิ์อำนาจพระองค์ทรงสำแดงให้เราเห็นผ่านโลกที่งดงามเราประกาศร้องว่าพระเยซูยิ่งใหญ่ เพราะทุกสรรพสิ่งพระองค์ได้ทรงสร้างที่พระหัตถ์ทรงไม่มีสิ่งใดจะเปรียบปานเราประกาศร้องว่าพระเยซูยิ่งใหญ่ โว้โอ้ โว้โอ้ พระนามทรงยิ่งใหญ่โว้โอ้ โอ้โอ้ พระนามทรงยิ่งใหญ่ โอ้โอ้ โอ้ พระนามทรงยิ่งใหญ่โอ้โอ้ โอ้ พระนามทรงยิ่งใหญ่ พระนามทรงยิ่งใหญ่
พี่เอ็ม ไอ้กีตาร์พี่ในหูเบาเบามากพี่
กีตาร์พี่ใช่ไหม
ไม่ได้ยินเลย
เยียมอนิเตอร์อะไร
โอเค
ของภูอะไร
M M มันถ้าค่าของพี่มันจะเป็น M M M มันมอนิเตอร์สองของของโอ๊กจะเป็นหนึ่งแล้วของภูจะเป็นเบส
ไม่ของภูอ๋อ
แล้วก็กีตาร์ของพี่จะเป็นอะคูสติก เอาเอาขึ้นทุกคนเลย ของพี่ก็เบา
ใช่ใช่ไหม
ของโอ๊กใช่ไหม
อ๋อ
ผมไม่ได้เสียงกลองเลย
อ๋อ โอเค เอากีตาร์อะคูสติกของพี่ขึ้นทุกคนเลย
อะ อ๋อ ภูเบส เกมเกมไม่เอา
แล้วก็ แล้วก็ของของโอ๊กเอา
ใช่
มอนิเตอร์หนึ่งเอาเสียง kick กับเสียง snare ขึ้น
มอนิเตอร์อะไรนะหนึ่งใช่ไหม มอนิเตอร์หนึ่งใช่ไหมพี่เอ็ม
ครับครับมอนิเตอร์หนึ่งครับ
kick kick กับอะไรคะ snare โอเคขึ้นแล้วค่ะ
snare ครับ เกมเกมเกมลองตี kick เออเออ kick โอเคไหมโอ๊ก หรือว่าขึ้นอีก
เอาขึ้นอีกไหม โอเค เอา snare ลงเหรอคะ อีกนิดนึง โอเค ห้าสิบแล้วอ่ะพี่เอ็ม หรือว่าเพลงนี้ได้อยู่เอาเพลงที่สองเลยอ๋อเพลงที่สองอกได้
ได้
ให้อกเลือกหนึ่งเพลง
C F แล้วก็มี A minor แล้วก็ G แต่แต่ตอนตอนตอนใกล้ intro มันมีสองคอร์ดนั่นแหละ เมื่อคิดถึงเรื่องราวคริสต์มาสเกินคำบรรยายพระบิดาในสวรรค์ ส่งพระบุตรลงมาทรงบังเกิดอยู่ในร่างยาทรงประทับบนยาและสรรพสิ่งนั้นจะสรรเสริญพระนาม ทรงบังเกิดเพื่อโลกาได้เป็นปรี สันติสุขให้แก่เราโดยทรงผ่านองค์พ บุตรความมืดมิดอันยาวนานถูกทำลาย องค์พระผู้ช่วยแห่งสวรรค์ลง เมื่อคิดถึงองค์พระเยซู ราชานิจนิรันดร์วิญญาณข้าจึงขอพระคุณถวายคำสรรเสริญดังนักปราชญ์และคนเลี้ยงแกะติดตามแสงพระองค์จะทูตสวรรค์ได้ชมชูพระนาม ทรงบังเกิดเพื่อโลกาได้เป็นปี สันติสุขให้แก่เราด้วยสุขาด้วยความรักความมืดมิดอันยาวนานถูกทำลาย องค์พระผู้ช่วยแห่งสวรรค์ลงมา มองกลับไปด้วยความยำเกรงคืนนั้นแสนประเสริฐเมื่อพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์เห็นเราในพระทัยให้เราร้องถึงพระสิริยินดีในพระนามโออิมมานูเอลทรงอยู่กับเรา แล้วลูกน้องพระองค์ครอบครองนิรันดร์ ไอ้ท่อนท่อนนี้มันจะมันมันจะไม่มี A ไหมเนี่ยนะมันจะไปมันจะไป โออิมมานูเอลทรงอยู่กับเรา แผ่นดินของพระองค์ ครอบครองนิรันดร์ เอาดังนะเอาเอาบทเบอร์สามใหม่ ไหม จะหมดเวลาใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค เอาไปที่สามต่อไปที่สามต่อ
ได้อยู่แล้ว ไงคะพี่เอ็มไม่ทันแล้วมั้ง อันพี่เอ็ม guideline พี เอ จี
ไม่ไดีน
อ๋อ เหลือ พี เอ จี กับอธิษฐานอยู่เหรอ
โอเค
เหลืออีกห้านาทีอะ
โอเคปะ
ได้ไหมอะโอ๊คเพลงที่สามได้อยู่เนาะโอ๊คจำได้
แล้วก็ท่อนท่อนท่อนโซโล่ท่อนท่อนโซโล่จะเป็น D E F sharp minor แล้วก็ D A ท่อนโซโล่มันจะมีมัน